ได้
ลงลิงนี่ ตับตับตับกับพร้อมเลยชนะเด้อ กัปตันนี่คือคำคำสั่งของกัปตันนะ
เอาจะไปก่อนเลยคนแรกอะ
ให้ตั้งสติไว้เด้อเกิดอย่างขึ้นนะ เพราะว่าเราทำงานอาชีพที่เสี่ยงมากครับ ระวังนะระวังนะ
ประกันชีวงประกันชีวิตประกันชีวงชวานชีวิตผมก็ไม่มีนะ
พร้อมเด้อพร้อมเด้อ มันมีมีเด้อมีสักอย่างนะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาเด้อระวังเด้อ เริ่มแล้วนะระวังนะ
ประกันตนประกันตนตนเองนะ
ตบตบตบนี่อันนี้ไม่ได้บังคับไม่ได้เลยมันลงข่าวเลย
หลับ
เออรอบรอบนี้ผ่านรอบนี้ผ่าน โอ้ยผ่าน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 โอ้ ชีวิตอยู่ในสติครับต้องใช้สติครับ
การสะบัดหลวมแน่นอนนะว่า
หลวงไม่หักอ่ะ จวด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  ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ต้องตีพอ
ผมสมพร Channel ครับเป็นมือโปรครับมือกล้องครับ